สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อครับมื้อนี้ย่างเสือร้องไห้มาแซ่บๆกับแหวนรสนี่พี่น้อง มันเป็นสีนั่นเด้อพี่น้องเด้อไฟมันแห้งเนี่ย เนื้อเสือนี่ซอยมาแล้วพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆกับแหวนรสอันนี้เขาก็มากับแจ่ว ปลาร้าเด้อพี่น้องบ่แม่นแจ่วเพียขมเด้อกับข้าวเหนียวแซ่บๆนี่ เพิ่นไอ้น้องเพิ่นก็ย่างข้างๆเลยพี่น้องนี่ มามื้อนี้ เมนูเฮาก็ง่ายๆนะพี่น้องกินง่ายๆ มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับตอนไอ้แรงๆเนาะพี่น้องเนาะ จับเบิ่งก็น่าแจ่วพี่น้องแจ่วมะเขือยังดีพี่ หืม เนี่ย มันขนาดพี่น้องเออ อือหือ มันแตกในปากเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ตำหมักแตงเลย
ยังไม่ได้ตอบ
อืม อืม พี่พี่น้อง คุย คุยกับแจว
เอายัง น้ำแดง
อืม อือหือ สุดยอดครับ สุดยอดอีหลี ปิ้งหอมๆนะพี่น้อง มันกินบ่ทันนี่มันสิเป็นไข่นะพี่น้อง อืม อืม ไป โอ้จิ้มกับ ฟินขนาดนี้
ไม่ไปไหนวะ
กินผู้เดียวคือเก่าเด้อ พี่น้องมันนี่ก็ได้ เบิ่งมันพี่น้อง โอ้ อือหือ มากับหมอกควันนะพี่น้องเออ <laughs> หมอกควันหลายพี่น้อง มันสุกแล้วค่ะ
อย่า
สุกหลายมันหยาบ หอมไปเสีย เบิ่งพี่พี่น้องโอ้กินเปล่าๆก็แซ่บเพราะเฮามักแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม อืม
พี่พี่อุ๋ยเหรอ ไม่เอา ไม่อย่าง
เบิ่งพี่น้องอืม กินมันมันพี่น้องแซ่บ มันสุกแล้วค่ะเผ็ดก็ อันน้อยๆค่ะ นี่แม่ อืม มันแตกในปากเลยพี่น้องอืม แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง เจียวปลาร้าเฮาก็ได้
อะ เออมันเป็นไรไม่รู้
เหลืองหมดแล้ว แดกไปกับแหวน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
จำได้ไหมเนี่ยของแม่เหรอ
อืม
อุ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยก้อย เนี่ย
ทำไป
โอ้มัน เอาหนาวนี่มานั่งนะ อยู่ได้อยู่ได้
ไว้พ้อกับแหวนคลิปใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ขอตัวไปแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย